สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน เรามาดูล่างกันก่อน มาดูล่างกันก่อนไปดูคำเตือนกันก่อนจ้า เตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลในทางให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย โอ้ยแนวรองผ้าอันนี้ไปใส่ไหม แนวรองผ้าอันนี้ไปใส่ ล่างเข้าอยู่สองสูตร ล่างเข้า ไม่ตัวตรงนะเป็นตัวกลับ83แต่ไปเน้นที่93ออก83จอย สองสูตรออก83เลย ไม่เอาสูตรหนึ่ง83 83 83สองสูตรเข้าสูตรนี้83หน่วย1บวก3หน่วยบนหน่วย10บวก กันได้78เอาตัวกลับ83สูตรนี้ อีกสูตรนี้มันก็คือ83เหมือนกัน วันนี้จะมาเอา0189ลงก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ จะลงสูตรนี้แต่สูตรนี้มันได้45 01เหมือนกัน ไม่ชนกันเลยงวดที่แล้วยังชนกันอยู่ เอ้ย ไม่ได้กินจ้อยบน แต่บนนะคะ จะฝากให้ดูเด้อจะฝากให้ดูเด้อบน ไปเน้นที่9ไปเน้นที่นี่นะ4 8 2แต่เลขออกที่2 2 1ทุกงวดเลยมันจะเข้า3ตัวหรือ2ตัว2ตัวชนกันบนล่างนะ แต่รางวัลที่5มันจะมาที่8 3 3 8เอา3สูตรนี้ชนกันมันจะได้2 2 1เลย แต่เราไม่ชอบเนาะ <laughs> ชอบ48เนี่ย มาชอบเห็นไหม4 8 2 4 8 2 <laughs> ตัวนี้มันก็มี82เน้น82มากเลย แต่พอออก2 2 1ภายใน6ตัวนี้มาครบทุกงวดเลย งวดตั้งแต่962ก็เข้า งวดที่แล้วก็เข้างวดที่แล้วนี่044เต็มๆเลย ยังไม่จำโอ้เดี๋ยวงวดนี้จะทำให้เลย จะทำให้ชมเลย จับคู่ให้เลยเรียบร้อย ใครชอบก็จัดไปไม่ชอบก็ผ่านอย่างนี้เลยเนาะ เดี๋ยวจะทำ เข้าตลอดเข้าทุกงวดไม่บนล่างบนล่างอยู่นี่เลย ภายในสามรางวัลนี้นะคะ เอาชนกัน มาดูล่าง โอ้ยหุยไปเยอะแล้ว ล่าง 1สูตรที่1เอาสูตรที่มันเข้าก่อนนะ ล่าง ประจำวันที่ 1/12/67 มาดูกันเลย เลขที่ออกก็คือ 482 482 962 00 เราจะใช้ตัวนี้ แสน แสนบวกหน่วยล่าง บวก3คงที่ เอาสูตรนี้ก่อน สูตรมันมีเยอะอยู่ แต่ไม่เข้า โอ้ย6สูตรเข้า2สูตรไอ้พ่ออีแม่เอ้ย มันเลยไม่ได้จับมัน เพราะว่ามันไม่มี มันไม่ครบ3 4บวก0บวก0บวก8คงที่นะคะ9บวก6บวก2บวก3คงที่8ละ9 10 11 12ได้2 3นี่เป็น5เป็น6ได้1ได้0 1 2 6ชุดตรงจับคู่ก็คือ3 1 3 0 3 1 3 2 3 3 3 1 3 2ขนาดว่าเขียนแล้วผิดเลยเลยเนาะโอ้2 2ค่ะ2 2ด้วยจ้ะ2จับ2ไปจับ3ก่อน จบแล้ว เรียกไปที่2 2ย้อนดูไม่เยอะ เอาแค่นี้แหละ ต่อมาเลขที่ออกคือ0 4 4 5 3 6 5 3 6 0 4 4ล่างไป3 2แสน10หน่วยบวก8คงที่1 2 3บวก3คงที่ ก็คือ5บวก3บวก2บวก8 0บวก4บวก4บวก3 ชุดแก้จนนานแล้วได้ไม่ยังไม่ผิด10 5 6 7 8 8 9แต่เป็นตัวกลับเลยนี่4บวก4เป็น8 8บวก3เป็น1 2 3จับคู่คือ8 1 8 2 8 3 9 1 9 2โอ้กระดาษก็ได้93เลขออกไปที่83ตัวกลับนะคะมันเป็นตัวกลับ สุด เข้ามาตลอดอยู่แต่พอเอาจริงๆเป็นตัวกลับจ่อย ต่อมาเลขที่ออกก็คือ1 8 7 2 2 1 2 2 1วันนี้83ไม่คิดไม่ฝันซื้อ82เอาจนเต็มสเปียนเลย82หลักร้อยก็เข้าหลักร้อยสีที่ชนไม่เข้ามาเข้า1 2 3อีกสูตรหนึ่ง เดี๋ยวจะเอาสูตรตัวที่มันเข้าลงอยู่ คงที่นะคะ1บวก3คงที่ บวก8บวก8 2บวก2บวก1บวก3กระดาษลงเลขไม่รู้ไปทิ้งไหนลงแล้วก็ทิ้งไปเลย8เป็น6 6แล้ว7 8 9 10ได้0 1นะคะ บวก1 4 5 5บวก3เป็น8แม่นว่า4 5 6 7 8 2 0 8 0 9 0 0มันจะมาเบิ้ล0 0อีกหรือเปล่างวดนี้18 19 10เน้นไปที่19กับ18 19กับ10เนาะสองหางนะ เน้นไปที่0 19ตัวเดียว ซื้อได้หมดทุกตัวนะคะแต่เน้นให้ตัวนี้ สี่หาง เน้นไปที่19เลขดับก็ดับไม่อยู่ เลขดับดับอยู่ดับถึงหลักแปดเลยหลัก เลขดับดับที่หลักแปดเลยไม่เอา93เนี่ยเลขดับมันดับไม่อยู่ ไม่ออก93จอยไม่ใช้เลขดับเลขแต้มเลขอะไรไม่ใช้แล้วเพราะว่ามันเสียความรู้สึก19นะคะชอบก็จัดขัดก็ผ่าน แคปไว้ลุ้น สูตรง่ายๆดังมากสบายสบาย19จัดไปจัดเต็ม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะดูคำเตือน สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะขอให้ร่ำร่ำรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะสวัสดีจ้า